อ้าวโยมวันนี้ก็คุยกับโยมคนป่วย มาที่วัด อ่ะไอ้นบไอ้ไปตรวจโรงพยาบาลว่าเป็นมะเร็งอะไรนะ
มันได้เป็นมะเร็งไอ้ลงลำไส้ครับลำไส้
เป็นมะเร็งลำไส้
ครับแล้วมันก็ลามมาที่ปอดที่ตับไอ้ที่ปอดครับที่ตับ
อ่านะที่ปอดที่ตับ แล้วใช้แสงคีโมมากี่ครั้งแล้ว
เข้าคีโมสิบหกครั้ง
สิบหกครั้ง
ครับ
หรือโอ้คีโมสิบหกครั้งยังไม่หาย
และ ครับยาเม็ดอีกสามเม็ดยาเม็ดมุ่งเป้าครับ
มุ่งเป้าเท่าไหร่
อีกสามรอบ
สามรอบ
หมอตรวจแล้วว่ามันรักษาไม่ได้แล้ว
เหลือเออได้ไล่มา
เลยเลยเขาเลยหยุดการรักษาครับ
แล้วหมอก็บอกอยากกินอะไรให้กินว่างั้นป่ะ
ครับใช่ครับไปเที่ยวไหนก็ไปเลย
โอ้โหเห็นแต่แท้เลย
<laughs> อยากเที่ยวอยากอะไรทำอะไรครับ
อ่าดีแล้วที่มาที่นี่มีเบาหวานไหมนะ
ไม่มีครับ
นั่นน่ะไอ คนที่ให้คีโมเนี่ยหนูเจ็ดสิบเจ็ดสิบครั้งยังไม่หายเลยเออ แล้วก็ในมาที่เนี่ยให้คีโมแล้วก็เอาจากลำไส้ลามไปโน่นลามไปโน่นลามไปโน่นผลที่สุดเนี่ยให้มาแล้วก็อย่างนี้แหละคือปล่อยเลยบอกว่ามันไม่ไหวแล้ว วันนี้เฉพาะปล่อยเนี่ยไม่รู้กี่คนเนี่ยหมอปล่อยแล้วนะคือหมอก็ก็จนปัญญาแล้ว
หมอหมอ ครับ
แต่อ้าวนะ อ่าไม่ไอไอถ้ามาที่นี่แล้วก็ปลอดภัยหายหลวงพ่อรับรองได้ว่าหายนะเอาจริงๆไม่ได้ยากอะไร นะ อ่ามามาไอ้นั่นมาที่นี่มากินยาชื่ออะไร
ชื่อเฉลิมนูเวครับ
เฉลิมอะไรนะ
นูเว
เฉลิมนุเว
ครับ
เป็นคนไทยวะเนี่ย
คนไทยคนไทยครับผมคนคนเหนือครับ
หรือ หรือคนเหนือ
มาจากพะเยา
พะเยาไง
ครับ
เออแล้วก็เบอร์โทรเบอร์อะไร
ศูนย์หกสาม
อ่าอ่า
เจ็ดสามห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
อ่าได้ได้ได้กินยาเก่งๆ
ครับ
ถ้าใครโทรไปถามก็บอกด้วย
ครับ
นะให้คีโมมาตั้งโอ้โหเนี่ยไม่มันก็ยังไม่หายอยู่ดี
ครับ
มันเป็นแบบนี้แหละโรคมะเร็งวงจรของมะเร็งเลยล่ะนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มากินยาหลวงพ่อรับรองว่าหายเอาเชื่อหลวงพ่อสิ อ่าจ้ะ